โง่ในสายตาเธอกะฮู้อยู่เด้อว่าเธอนอกใจ
สวัสดีครับ ก็ มาชม
ฮู้เบิดว่าเจ้ามีภัย
นะครับ การ ฉีดสารกำจัดวัชพืชนะครับ
แกล้งโง่ยื้อใจ
โดยใช้โดรนนะครับ
บ่ให้เจ้าลา
T30 นะครับ
เฮ็ดดีนำสุอย่าง
ก็ ฉีด โดยใช้ตัวชิโนลอนนะครับ
ส่วนน้ำสุอย่างยังมีน้ำตา
บวก ไซทอนมิก
อย่าหาทำแบบนี้เด้อ
นะครับ แล้วก็บวกตัวบิคาโนนะครับมี
ลา
ฤทธิ์
แพงปานหน่วยตาเจ้ายังนอกใจ
ทั้ง คุมทั้งฆ่านะครับ
เมื่อเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ลา ได้ข้าวขาดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่าลากลายเป็นโต เฮา เมื่อเจ้าไปดีแม่นเจ็บซ้ำใดกลั้นใจทนเอา จบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้า
สวัสดีครับ นะครับก็ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ
จากใจ
ติดตามผลงาน ที่ฉีด ชิโนลอนบวก
จบแบบเท่ๆอย่างออกรันเว
นะครับ ไซทอนมิกไปนะครับ
ความหักสองเฮา
ตรงนี้น่าจะ โดนยาไม่เต็มที่นะครับ
ยินดีน้ำน้องกับเขา
มาดู ตรง ที่โดน
เมื่อเจ้า
จังๆนะครับ
เอาเสาลงหลุ
ที่ใช้โดรนวันนั้นฉีดนะครับ
ม
ก็การันตีนะครับชิโนลอนนะครับฉีดทับอ้อยได้
แขนส่งเธอ ใจน้ำเด้อให้เย็น
นะครับ อ้อยไม่เป็นไรนะครับ
ให้สุข
ผ่านไปแล้ววันนี้
จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่ม
น่าจะวันที่ 8 นะครับ ดูเอานะครับ ฝั่งนี้ดูแล้วเหมือน
แม่นอาย หัวใจ
โดรนจะวิ่งผ่าน เพราะว่าจะเป็นล็อกอยู่
สำได้
วิ่งผ่านไปนะครับ อันนี้ดูนะครับ <laughs> อันนี้น่าจะโดนยาไม่เท่าไหร่ ว่าโดนน่าจะขึ้นตรงนี้นะครับ ก็ผมว่านะครับ ฉีดทับอ้อยได้นะครับชิโนลอน ไม่มีปัญหาครับ ไซทอนมิกนะครับผ่าน นะครับ ก็พยายาม ให้ละเอียดละเอียดหน่อยนึงนะครับ ถ้าโดนแบบ เต็มๆโดนน่าจะขึ้นแถวนี้นะครับ ฝั่งนี้ คงจะขึ้นไม่เต็มที่นะครับ ตรงอื่นก็ไม่มีปัญหานะครับ
เมื่อเจ้า
ถ้าใช้บูมสเปรย์ฉีดเนี่ยผมว่า
สิไป ก็พอเข้าใจเหตุผล
แจ่ม นะครับ
อยู่ลา ได้ข้าวขาดองกองสูงเสียดฟ้า
โอเคนะครับติดตามผลนะครับผ่านนะครับ
คนที่น่าลากลายเป็นโต เฮา เมื่อเจ้าไปดีแม่นเจ็บซ้ำใดกลั้นใจทนเอา จบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้า จากใจ จบแบบเท่ๆอย่างออกรันเว ความหักสองเฮา ยินดีน้ำน้องกับเขา เมื่อเจ้า เอาเสาลงหลุม ผูกแขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่ม จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่มหัวใจ สำได้ ผูกแขนส่งเธอ ยินดีน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่ม หัวใจ สำได้